โอเคครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านฮะ ก็ห่างหายจากการรีวิวนักเตะไปนานนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามารีวิวนักเตะคนนี้ครับ ก็คือจะเป็น P.Kluivert นะครับ อีกหนึ่งในกองหน้าที่จัดว่าเป็นตัวระดับท็อปของเกม FIFA Online 3 ของไทยในปัจจุบันเลยนะครับ ก็สำหรับ Kluivert เนี่ย ก่อนที่จะไปดูว่ามันเก่งยังไงเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูที่ stat ของมันกันก่อนละกันฮะ ก็สำหรับ Kluivert นะครับ จุดเด่นของเขานะครับ แน่นอนครับเป็นที่ความสูงใหญ่นะครับ เท่านั้นไม่พอนะครับ มันยังเป็นตัวที่มี speed ต้นที่ดีด้วย แล้วก็คือประมาณว่าสูงใหญ่เร็วนะ เพราะว่าค่า stat ของมันเนี่ยเป็น World Legend เนาะ พวกค่าอื่นเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว ที่เด่นๆจริงจะเป็นเรื่องของการหม่งบอลนะครับ การหม่งบอลการกระโดดเนี่ยอันเนี้ยเก้าสิบสอง เลย อันนี้เป็นจุดเด่นแบบ ชัดเจนนะ แล้วก็ความแข็งแกร่งนะ เพราะว่าสรีระของเขาเนี่ยร้อยแปดสิบแปดหนักแปดสิบเอ็ด ถือว่าสัดส่วนนี่ perfect มากๆนะครับ แล้วก็ถนัดขวา ห้า ซ้าย สี่ นะครับ ซึ่งเท้าซ้ายเนี่ยจากที่ลองเนี่ย ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าเท้าขวานะ คือเท้าซ้ายเนี่ยยิงได้ แต่ว่าในมุมที่มันใกล้ๆนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นจุดเด่นของมันเนี่ยจะเป็นคล้ายๆเรื่องของการพักบอลลูกกลางอากาศ ลูกบนพื้นก็ทำได้ดีระดับหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้ดีขนาดเดนิสเบิร์กแคมป์นะครับ หรือว่าตัวที่เป็นแบบพวกจอมเทคนิคอื่นๆนะครับ แต่ว่าเรื่องด้านอื่นเนี่ยในการเป็นกองหน้าตัวเป้าเนี่ยคือ Kluivert เนี่ยค่อนข้างจบเลยนะครับสำหรับกองหน้าที่เป็นตัวเป้าตัวใหญ่นะครับถ้าไม่นับรุดฟานนิสลอยนะครับ ตัวเนี้ยจัดว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ในกองหน้าสายตัวใหญ่ หน้าเป้าจ๋าอะไรแบบนั้นนะครับ ก็สำหรับ สไตล์ของมันเนี่ยก็เป็นตัวที่ถึกนะครับ ถึกลูกกลางอากาศดี ยิงแรงมากๆ เป็นตัวจอมเทคนิค แล้วก็เป็นตัวที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดี แล้วก็มีความเร็วสูงด้วย แล้วก็พลังแฝงของมันเนี่ยมี power header ด้วยนะครับ แล้วก็ finish shot นะ เพราะงั้นเรื่องการจบสกอร์นี่จบแน่นอนนะครับ ข้อเสียของมันนะครับ ก็มีเหมือนกันนะ คือเนื่องด้วยที่ว่ามันเป็นตัวที่ตัวใหญ่นะครับ เพราะงั้นเนี่ย การที่มันจะไปกับบอลพิ้วๆเนี่ยทำไม่ค่อยได้ เพราะว่ามันตัวใหญ่เทอะทะนะครับ ความคล่องตัวก็ประมาณ แปดสิบ คือความคล่องตัว แปดสิบ กับกองหน้าที่ตัวใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบแปด หนัก แปดสิบเอ็ด เนี่ยค่อนข้าง เอ่อ ค่อนข้างทื่อเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ทื่อมาก จังหวะที่แบบ fake shot หรือจังหวะใช้ท่าอะไรแบบเนี้ย มันก็ไปได้ คือมันได้เปรียบตรงสรีระ อย่างเช่น fake shot ไปแล้วบังต่อเงี้ยทำได้ แต่ว่าถ้าจะมุดมั่วๆแบบเบิร์กแคมป์เนี่ยทำไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับ โดยรวมถือว่าเยี่ยมแบบเกรด เกรด A A บวกแบบเกรด S อะไรแบบนั้นเลย คือระดับเดียวกับเบิร์กแคมป์เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะว่าตัวนี้มันมีจุดเด่นยังไง จุดด้อยยังไง ดูไฮไลท์กันว่ามันทำประตูได้อย่าง เอ่อ ทำประตูได้จาก จังหวะแบบไหนบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ก็สำหรับ Kluivert อย่างที่บอกไปเป็นตัวที่รูปร่างใหญ่เนี่ย อย่างจังหวะเนี้ย การบังบอลอะไรเนี่ยมันทำได้ดี แล้วก็จังหวะ fake shot อะไรยิงซ้ายอะไรพวกนี้ทำได้ค่อนข้างโอเค เพราะว่า fake shot เนี่ยในบางครั้งนะครับ การที่แบบมัน fake shot เร็วๆ แล้วแบบสรีระของมันอ่ะมันใช้ในการบังบอลคู่แข่งได้ คือแบบตัวมันบังมิดอ่ะแล้วแบบ balance ดีนะครับ มันทำให้ตัวเนี้ยค่อนข้างเล่นง่ายเวลาที่ มันพักบอลอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ที่เด่นๆเลยคือเรื่องกลางอากาศนี่ค่อนข้างไว้ใจได้มาก แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีจังหวะยิงดีๆเนี่ยไว้ใจได้มากเลย แล้วก็ปฏิกิริยาอะไรก็ค่อนข้างเยอะยืนตำแหน่งค่อนข้างดี เป็นตัวที่หาตำแหน่งในการเล่นอาจจะไม่ได้หาช่องแบบสไตล์แบบตอเลส เอ็ก ไอ หรือว่า อี แปด นะครับ แต่ว่ามันเป็นตัวที่ยืนถูกที่ถูกตำแหน่งอะไรประมาณนั้น เรื่องการใช้ทักษะอะไรก็พอได้นะ คือมันมันอาจจะไม่ได้ดูพลิ้วแบบฟิโก้แบบฮาจี้หรือว่าแบบเบิร์ดแคมป์แต่ว่ามันเป็นตัวที่ใช้ทักษะแล้วแบบเฮ้ยมันมันใหญ่อะมันแบบมันมันดูแข็งแกร่งบางทีใช้ทักษะแล้วแบบฝั่งตรงข้ามกระเด็นก็มีบ้างเหมือนกันนะครับเรื่องการจบสกอร์การ volley นี่ก็ค่อนข้างสุดอยู่แล้วสำหรับตัวนี้นะเพราะว่าเนาะ World Legend มันก็ดีทุกตัวอยู่แล้วนะครับก็คือส่วนมากที่เอามารีวิวนี่ก็คือตัวที่ดีๆทั้งนั้นนะครับเพราะงั้นถ้าใครจะบอกว่ามึงก็รีวิวก็ดีทุกตัวมันก็เออก็ใช่ <laughs> เพราะว่าถ้าตัวไม่ดีก็ไม่รู้จะรีวิวทำไมนะครับก็เรื่องการจบสกอร์การโหม่งเนี่ยเนื่องด้วยที่ว่ามันเป็นตัวที่มี power header นะเพราะงั้นเนี่ยถ้าได้โหม่งในระยะที่เป็นกรอบกรอบแบบห้าหลากรอบแบบในบริเวณจุดโทษเนี่ยค่อนข้างจบเลยนะแล้วก็เรื่องการจบสกอร์ balance อะไรจัด balance ร่างกายค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าตีนซ้ายเนี่ยใช้ในการยิงนอกกรอบไม่ค่อยได้นะครับคือมันยิงได้ดีนะครับแต่ว่ามีข้อแม้ว่าต้องยิงในกรอบนะครับถึงจะดีนะครับถ้าเป็นตีนขวานี่คือจบแน่นอนครับบริเวณหน้ากรอบนี่ซัดได้หมดนะครับเนี่ยดูการใช้ทักษะอะไรพวกเนี้ยนะครับมันก็ค่อนข้างทำได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีมากดูเรื่องลูกโหม่งครับเนี่ยการยืนตำแหน่งการวิ่งเข้าหาบอลเวลาที่บอลอยู่กลางอากาศเนี่ยค่อนข้างเด่นสำหรับตัวนี้นะครับคือใครที่ชอบตัวที่โยนบอลยาวแล้วแบบพักบอลได้นะครับเล่นลูกกลางอากาศได้เนี่ยตัวนี้คือสุดเลยนะครับคือบอกว่าถ้าจับคู่กับเบิร์ดแคมป์นี่คือนรกอะนะครับเพราะว่าตัวหนึ่งใหญ่คมตัวหนึ่งคล่องเร็วแล้วก็คมด้วยเหมือนกันนะคือจับคู่กันนี่นรกมากแต่ว่าข้อเสียก็คือนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่มีความคล่องตัวค่อนข้างน้อยเพราะว่าตัวใหญ่นะความคล่องตัวแปดสิบก็จริงแต่ว่ามันเป็นตัวที่มันตัวใหญ่นะเพราะงั้นในบางจังหวะที่มันครองบอลเยอะเกินไปก็ไม่ดีเช่นกันนะครับเพราะว่ากองหลัง Engineer มันเก่งนะครับคือถ้ามันไปครองบอลเยอะแล้วเราแบบเราไม่ได้โปรจริงๆอะผมว่าเล่นลำบากเหมือนกันนะขนาดผมเล่นผมยังรู้สึกว่าลำบากเลยเวลาครองบอลมันเป็นเหมาะเหมาะกับเป็นตัวจบอะเออเป็นตัวจบซะมากกว่านะครับเป็นตัวเป้าไปเลยนะไม่เหมือนพวกเบิร์ดแคมป์อะไรเบิร์ดแคมป์คือมันครองบอลได้มันครองบอลดีนะครับแต่ไคเวิร์ดก็ดีเหมือนกันแต่ว่ามันมันทื่อๆนะครับมันมันใช้คำว่าทื่อๆดีกว่านะครับทีนี้ถามว่าจะมีตัวไหนเก่งกว่าไคเวิร์ดในสายกองหน้าที่แบบตัวใหญ่ไหมก็คงจะมีรุดฟานนิสลอยกับฟานบาสเทนนะที่ฟัดพอฟัดพอเหวี่ยงกันได้นะครับแต่ว่าเทียบจากราคาแล้วก็มันก็ไม่ได้ห่างกันสักเท่าไหร่นะครับคือมันหายากกับตำนานช่วงนี้มันหายากก็ต้องต่ำบวกนอกเอานะถ้าไม่ต่ำบวกนอกก็หาไม่ได้ก็ไปดักกันเอานะครับโชคดีก็ดีไปนะครับก็ส่วนเรื่องการจบเนี่ยถ้าได้ยิงในมุมที่โอเคเนี่ยยังไงก็เข้าครับ โอกาสเข้าโอกาสพลาดแบบเนี้ย ค่อนข้างน้อยนะครับคือถ้าจัด balance ดีๆมุมดีๆนี่ยังไงก็เรียบร้อยครับ เนี่ยดูการใช้ทักษะมันจะดูทื่อๆนิดนึงนะแต่ว่าเนื่องด้วยความใหญ่ของมันเนี่ยทำให้มันใช้มือใช้ไหล่อะไรบังได้ดีแล้วก็เท้ายาวนะทำให้แบบ การเก็บบอลการแบบกระโดดรับบอลกระโดดเอาขาเกี่ยวบอลอะไรพวกนี้ทำได้ค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะครับจากที่เล่นมานะครับถือว่าโอเคเลยคุ้มเลยอ่ะสำหรับตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็เรื่องลูกโหม่งเนี่ยทีเด็ดจริงๆฮะคือ ลูกโหม่งนี่เก่งกว่าเชอร์ลิงแฮมนะครับเพราะว่ามันสูงกว่าด้วยครับแล้วก็ stat โดยรวมเนี่ยมันดีกว่าด้วยนะครับแต่ว่าถ้าใครงบ ไม่พอซื้อไคเวิร์ดนะไปซื้อเชอร์ลิงแฮมแทนก็ได้นะแต่จริงๆแล้วเชอร์ลิงแฮมนี่ราคาในตลาดนี่แพงกว่าไคเวิร์ดนะแต่เพียงแต่ว่าไคเวิร์ดมันหายากกว่าแค่นั้นเอง เนี่ยดูฮะการหาตำแหน่งอะไรค่อนข้างดีครับยืนตำแหน่งโอเคเลยคือแบบยืนเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันอยู่ในจุดที่แบบ จะทำต่อไปได้มันจะไม่ยืนทื่อไงคือจากที่ผมใช้กองหน้าตัวใหญ่ผมเคยใช้เบนเนอร์สองพันสิบบวกแปดนะครับคือการยืนมันทื่อมากแต่กับไคเวิร์ดนี่ไม่ใช่ครับแล้วก็เรื่องการยิงแบบแปรๆเนี่ยมี finesse shot อยู่แล้วเพราะงั้นเนี่ยหายห่วงแน่นอนนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่คิดว่า ถ้าคนมีตังถึงนะครับก็น่าใช้น่าใช้มากๆเลยครับคือทุกอย่างอ่ะคือแบบดีทุกอย่างอ่ะเป็นกองหน้าที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบนะครับถ้าไม่ชอบกองหน้าตัวเล็กก็ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับทีนี้ถามว่าถ้าเป็นตัวธรรมดาตัวไหนที่มันพอฟัดพอเหวี่ยงกับไคเวิร์ดได้บ้างไม่ได้พอฟัดพอเหวี่ยงนี่คือใช้แทนกันได้เนี่ยผมว่ามีอยู่ประมาณสองตัวเท่าที่เคยเจอมาเคยใช้มาก็จะมีลูก้าโทนี่นะครับหรือว่าสลาตันอิบราฮิโมวิชสองตัวนี้ มันก็สำหรับคนงบน้อยก็ใช้แทนไคเวิร์ดได้คือสไตล์ใกล้ๆกันใกล้เคียงกันแต่ไม่ได้บอกว่าเหมือนกันหมดนะคือมันใกล้เคียงกันนะครับเนี่ยการใช้ท่าเนี่ยมันจะดูมันจะดูแบบ ดูทื่อๆนิดนึงแต่ว่าเหมือนแบบมีความแข็งแกร่งอ่ะคือใช้ท่าเหวี่ยงมาแล้วแบบกระเด็นได้อะไรประมาณนั้นนะครับโอเคก็มาดูไฮไลท์กันต่อครับ จังหวะนี้ครับเนย์ม่าร์ครับส่งมาให้เชอร์ลิงแฮมครับแล้วก็ไปที่ไคเวิร์ดครับไคเวิร์ดก็ fake shot มาทีนึงครับแล้วก็เนี่ยซัดเข้าไปเลยครับคือแบบมันค่อนข้างเร็วนะคือเป็นกองหน้าตัวใหญ่ที่เร็ว speed ต้นจัดเหมือนกันนะคือผมว่า speed ต้นสำหรับกองหน้าขนาดนี้แปดสิบเกือบเก้าสิบเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะแปดสิบเจ็ดมั้งถ้าจำไม่ผิดนะถือว่าเยอะมากๆเพราะว่านำพอนำปุ๊บแล้วแบบมันบังได้เนี่ยแล้วดูเรื่องลูกโหม่งครับ ยืนตำแหน่งแบบคือรู้เลยว่าเพื่อนจะส่งมานะครับเปิดมานี่หม่งกดหม่งธรรมดาเข้าไปง่ายๆเลยนะครับโอเคดูจังหวะต่อไปครับเนี่ยไม่ต้องจับครับยิงเข้าไปด้วยซ้ายอย่างที่บอกตีนซ้ายยิงได้แต่ว่าต้องยิงในกรอบนะครับถึงจะดีนะครับ โอเคฮะต่อไปน่าจะเป็นลูกสุดท้ายแล้วนะครับก็สำหรับไคเวิร์ดก็ อ่ะมาจังหวะนี้ครับ fake shot มาทีนึงแล้วก็ซัดด้วยขวาเข้าไปครับเข้ามุมไปเลยนะครับโอเคฮะเดี๋ยวเราก็มาเจอบทสรุปกันฮะเดี๋ยวเราไปดูบทสรุปกันว่าตัวนี้มันเป็นยังไงนะครับ โอเคครับผมก็ไฮไลท์จะค่อนข้างสั้นนิดนึงนะเพราะว่าตัวนี้มันรู้สึกว่ามันเก่งอยู่แล้วอะนะครับก็เลยเอามาให้ดูแบบนิดๆหน่อยๆนะไม่ต้องเยอะมากไม่ต้องยาวมากก็มาดูสรุปกันดีกว่านะครับก็ตัวนี้ครบเครื่องเรื่องกองหน้าตัวใหญ่นะโหม่งได้ยิงได้ความเร็วมีนะครับข้อเสียก็คือความคล่องตัวค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ตัวใหญ่คือมันจะค่อนข้างเทอะทะในบางจังหวะนะครับแล้วก็เรื่องการเปิดบอลอะไรเนี้ยก็แย่นะครับประมาณนั้นยิงโค้งไม่ค่อยได้ยิงโค้ง engine นี้ถึงแม้ว่าตัวยิงโค้งเก้าสิบนี่ยังยิงได้ไม่ค่อยดีเลยนะครับแล้วก็อ่ะโอเคครับทีนี้มาดูเรื่องราคากันนิดนึงฮะคือไคเวิร์ดเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ <laughs> จัดได้ว่าเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่หายากโคตรๆนะครับผมรู้สึกโชคดีมากเลยที่ผมได้มาตอนสามร้อยกว่า เอ็ม นะครับตอนนู้นนะครับคือตอนนี้ราคาของมันประมาณสูงสุดเนี่ย พัน เอ็ม นะครับไม่มีในตลาดเลยนะครับคือผมมองว่าตัวเนี้ยมันควรจะขึ้นหลัก พันห้าร้อย ขึ้นด้วยซ้ำนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่มีการขายต่ำบวกนอกนะครับคือจริงๆราคา พัน เอ็ม เนี่ยมึงขาย สูงสุดแล้วบวกนอกยังได้เลยนะครับยังได้เลยจะได้ราคานักเตะมันจะได้กลับมา balance สักทีไม่งั้นเนี่ยเบิร์กแคมป์ หกร้อย เอ็ม เนี่ยมันไม่ใช่นะเบิร์กแคมป์นี่ต้องระดับ พันหกร้อย พันเจ็ดร้อย ด้วยซ้ำนะครับไคเวิร์ดนี่ก็ประมาณ พันห้าร้อย เอ็ม เนี่ยกำลังโอเคครับส่วนถามว่าบวกนอกเท่าไหร่ซื้อกันยังไงอันนี้ไปศึกษาข้อมูลกันเอาเองนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เจาะลึกเรื่องนั้นนะก็เอามาให้ดูกันว่าไคเวิร์ดเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับโอเคฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆไม่ยาวมากนะครับขำๆชิวๆนะครับก็ยังไงเดี๋ยวก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยแล้วกันฮะฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้ครับอยากให้ทำอะไรผมอ่านตลอดแต่ว่าอาจจะไม่ได้ตอบกลับหมดนะฮะก็ฝากกด subscribe แล้วก็กดไลค์แล้วก็ฝากติดตามคลิปหน้าครับก็ ฝันดีครับเฮ้ยฝันดีทำไมเออเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ